ปายกับน้องแอตตินทุกคนรับเชิญ ก็ไม่เชิงกับรับเชิญเนาะมันก็เต็มวงนั่นแหละ เขาน่ารักกันมากน้องๆเขาน่ารักกันมากด้วย ตัวอาร์ตินเองช่วงที่เจอปายเขาก็โดนกระแสหนักเหมือนกัน กระแสทางเราตีกับน้องด้วยแบบ หลายๆอย่างหาว่า น้องเกาะกระแสนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะ ศิลปินเขาไม่ได้มีอะไรเลยทุกคน FC นั่นแหละ FC ประสาทกินกันเองอะนึกออกไหม น้องๆเขาน่ารักกันมากทั้งสองคนทั้งปายแล้วน้องอาร์ตินนะคะเขาน่ารักกันมากเลยมีแต่ FC พวกเราอะที่ เหมือนที่ปายเคยพูด ที่น้องมาพูดดักไว้ก่อนนั่นแหละไม่มีอะไรเลย
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับน้องปายหน่อยครับผม อ๋อขึ้นผิดทางขึ้นผิดทาง ขอไมค์ให้น้องหน่อย ใจเย็นก่อนนะพี่ อะไรนะฮะ
กินน้ำก่อนไหมครับ
กินน้ำก่อนไหมครับพี่ฝากไมค์แป๊บนึงคุยกับพี่ๆแทนแป๊บ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลย เป็นไงบ้าง พี่อาติน check one two three ไม่ได้มาซาวกับพี่เขาเพราะก็เลยจะไม่มีไมค์ร้องเพลงรอสักแป๊บแป๊บแป๊บ สวัสดีบ้านพี่อาตินด้วยครับแล้วก็สวัสดี ทุกทีมเลยแล้วแต่ไปทีม support เจอลูกพระเจ้า รักนะเจ้าไป CNP รักหมวยน้อย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพลงนี้ วันนี้รู้สึกดีใจมากนะครับที่ได้มีโอกาสร่วมงานกันนะครับผม
ยินดีมากยินดีที่มีโอกาสร่วมงานกัน
ครับ
ครับผมเห็นแต่ใน TikTok แล้วก็ตั้งแต่ ตอนที่เราเจอกันที่งานคมชัดลึกแต่ตอนนั้น
ครับ
ไปก็ตื่นเต้นเหมือนกันไปก็ไม่ทันได้สังเกตว่าพี่มาขอถ่ายรูปตอนนั้น
ครับ ใช่ครับผม
ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณนะถือว่าเป็นมิตรภาพ
ยินดีมากๆครับ
ที่ดีที่ได้พบแล้วก็ได้รู้จักกันครับ
ครับผม
วันนี้ก็เลย นำหนึ่งผลงานเพลงมา ร่วมร้องกับพี่อาตินในวันนี้ครับผม
ครับผม ก็ขอบคุณมากๆนะครับทุกการ support นะครับก็วันนี้เป็นงานแรกที่ได้ร่วมงานกันเหมือนที่น้องปายบอกครับ มิตรภาพที่ดีสำคัญเสมอ ไม่ว่าจะเป็นระหว่างศิลปินกับศิลปิน หรือว่าพี่แฟนคลับกับแฟนคลับเหมือนกัน
ใช่ครับ
ตัวจริงน่ารักมากเลยนะ ใช่ไหมครับ ขอบคุณให้ที่ให้เกียรติพี่นะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องปายครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเช่นกันนะฮะ เดี๋ยวให้น้องปายพักผ่อนแล้วรอ featuring เอ้ยไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าเดี๋ยวน้องปายรอเต็มวงนะครับผมก็ขอบคุณมาก
วันนี้ทีแรกมี
ๆครับ
featuring กับชงเก้ครับ
อ๋อ
แต่มาไม่ทันเพราะว่าชงเก้ขึ้นเร็วมากวันนี้
<laughs>
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแก้ตัวให้ในช่วงของปายบายโอริโอนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยน่ารักมากๆครับ
ครับผมขอบคุณมากๆจริงๆครับผม
กลับบ้านแล้วนะบ๊ายบาย
ยัง อยู่ก่อนอยู่ก่อน
อยู่ก่อนอยู่ก่อนแล้วเจอกันครับ
เราเพิ่งมา
ได้เจอกัน
มีแฟนๆรอเยอะมาก ทั้งที่นี่แล้วก็ในไลฟ์ด้วยทักทายในไลฟ์หน่อยสิ
ใช่ครับผมอันนี้
ทักทายพี่ในไลฟ์กล้องไหนดีกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
มีกล้อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 19 20
<laughs> อ๋อกล้องนี้ก็มีกล้องนี้ก็มี
มีทุกกล้องครับ
กล้องนี้
อันนี้คือข้างล่างนี่คือสำนักข่าว
อ๋อ
อันนั้นคือถ่ายทอดสดไปเลย ใช่ครับ ใช่แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
ไม่ว่าพี่จะทำอะไรบนเวที
ครับ
ทีม spoil ข้างล่างเขาเตรียม spoil ทุกอย่างแล้วครับ ก็ให้วันนี้ อุ๊ยหกล้ม น่ารักจัง
กล้องหลักเรามี3ตัว แต่กล้องแบบหลักของหลักของหลักอ่ะเนี่ยเป็นร้อยเลยตอนนี้
อันนี้คือถ่ายทอดสดออกตอนนี้
แล้ว
อันนี้คือประมาณ 20 นาทีอัพลง TikTok ครับ
รู้กัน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 พี่อยากให้น้องปายทักทายพี่ๆที่อยู่ทางบ้านนิดนึง
ใช่ใช่ 안녕하세요
นะครับ
บายบายโกชิพายโย
แปลว่าอะไรครับน้องปาย
คือว่าผมคิดถึงเขา
อ๋อ
เพราะว่า ไปเกาหลีมาแค่รอบเดียวนะครับ
ครับ
ผมได้ภาษาเกาหลีมาเยอะมาก
จริงเหรอฮะ
ใช่
มีชื่อเกาหลีไหมฮะ
มีครับ
<laughs> ครับผม
มีชื่อภาษาเกาหลีเวลาเราไปตามที่เกาหลีต่างๆไม่ว่าจะสถานที่เราก็จะบอกว่า
ครับ ครับ
ยุนยังเซ
จีเจนเซ่
เย่
แปลว่า
แค่ยืนเฉยๆผมก็จะเซแล้วครับ
พรุ่งนี้เต็ม TikTok เลยยูจะเซยูจะเซสำเนียงต้องได้นะสำเนียงต้องได้
ได้นิดหน่อยครับโอ้โหเป็นไงแฟนคลับนี่รุ่นสาวอ้อๆไหมครับ
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋อ ดูแต่ละคนพร้อมมาก
ดูใช่ ดูแต่บางคนนะครับสาวอ้อๆนี่เขาจะเต้นอยู่
ครับครับ
แต่คุณแม่วัย ดมยาดมไปด้วยแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยครับ
ลองสองคำดมทีหนึ่งสองคำดมทีหนึ่ง
ก็วันนี้ก็ดีใจมากที่ได้มาร่วมงานอีกหนึ่งงานนะครับผมเห็นแต่ในไลฟ์สด
ครับ ครับผม ครับ
TikTok โอ้โห โอมจะเป่าคาถามหามุละรวย เดี๋ยววันนี้ผมก็จะโอมเหมือนกัน
โอมจะเป่าคาถาเหมือนกัน
โอมจงรักจงรักจงรักจงหลงจงหลงจงหลง
มีคาถามาเหมือนกัน มีคาถามาเหมือนกัน
มีครับ ผมมีคาถามาอยู่แล้วทุกวัน ก่อนจะขึ้นเวทีผมท่องคาถาก่อน
ครับมี
รักผมหลงผมรักผมหลงผมอย่าไปหลงใครเพียง
โอ้โห ค่าครูเท่าไหร่เดี๋ยวไปเรียนด้วย
อ๋อ ค่าครูไม่มีครับ
มีค่าอะไร อะไรนะ
ผมไม่กินเบียร์แล้วนะดูจากโปรดิวเซอร์ผมวันนี้ผมเข้ามาแล้วตกใจมาก
ครับ ครับ
กินไวน์ด้วยป่านิกจงเก้ ที่สุดของความ top form ขอโทษครับ ผมทีม spoil สิงห์เรคคอร์ดให้หน่อยครับ
ได้เพราะว่าอันนี้พี่รู้วันก่อนพี่ทำงานพี่ไปคอนเสิร์ตกับออฟกับโจ
เอาพี่ลูก
เขาเอาแก้วแชมเปญมาเทเต็มเลยเหลือแค่เซนเดียว
โอ้
ฉลองครบ1 ล้านวิวเสี่ยวดีกี เราชนปุ๊บตึ้ง
โอ้
เรานึกว่าจิบสองคนนั้นอยู่สองข้างปึ๊บ
อุ๊บ
โอ้โหพี่ยืนมองแก้วสตันไป3 วิแล้วเอาจริงเหรอเนี่ย
อันนั้นมัน basic ของเขาอยู่แล้ว basic เลยครับ
basic อะ โอ้โห
อันนี้ก็คือ พี่เห็นแค่นั้นยัง basic มากเลยนะครับ
เบอร์เบ
เบเบเลยไอซอยตัน
เบเบ ยืน เซยืนจิงเซ ยืนจิงเซ
เบเบ
โอเค
แต่ยืนข้างพี่แต่คนที่ยืนข้างๆพี่ตรงนี้ ที่สุด
โอ้โห ผมเชื่อนะเพราะว่าขนาดสองคนแล้วเขายังเด็ดเลยเนี่ย ถ้าเจอน้องไป คือปกตินี่กินเราดื่มเป็นไวน์เหรอ
ส่วนมากเรากินแค่ชาหมักครับ โอ้
อ๋ออันนี้อย่ากดพี่นะอย่ากดพี่นะอันนี้พี่ไม่รู้จริงๆชาหมัก
คอมบูชาคอมบูชา พี่อยากรู้จักคอมบูชาไหมครับ
อ่ะ
12 กันยายนนี้เขาจะเปิดตัวแล้วค่ะ
เดี๋ยวเอา มา นั่งคุยกันเลยไหม
เอ้า
ไม่ได้ไม่เห็นยืนไม่เห็นข้างหลังไม่เห็นด้านหลังไม่เห็นโทษ
เดี๋ยว
เขาเซตวงอยู่เขาเซตวงอยู่
แล้วไม่มีอะไรมาขั้นตอนที่ผมจะขึ้นเหรอวันนี้ผมจะเปิดตัวหล่อๆนะ
ได้ ก็เดี๋ยวอันนี้นะครับเดี๋ยวให้น้องปายพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งเตรียมเสียงนะครับแล้วก็ใส่อินอง in-ear เช็คความเรียบร้อยก่อนผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะเจอก็พี่ขอบคุณน้องปายมากๆนะครับที่
ขอบคุณครับ
ให้เกียรติพี่ขึ้นมาร้องเพลงคู่นะครับสำหรับเพลง
เป็นเกียรติมาก
นี่ลืมเนื้อลืมชื่อเลยพี่
เป็นเกียรติร้ายครับ
ครับเป็นเกียรติหลายขอเสียงปรบมือกับน้องปายครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคร
ขัอบคุณครับ
บ
ก็